แมวนี่เราต้องเลี้ยงกี่ปีเหรอถึงจะกินได้ กะเพราแมวก็น่าอร่อยนะพะโล้แมวก็น่าสน เอ๊ะหรือว่าต้มยำแมวดีอ่ะน่าอร่อยอ่ะน่ากินอ่ะ
ถ่ายภาพนิ่งก่อนนะแป๊บนึงลงไอจี คนตามเยอะมากเลย18คน คนกดไลค์3คนด่า20อย่าไปสนใจเลย
ด้วยอำนาจละมุดละกรรมลำไยขอให้นุชทั้งหลายจงรักจงหลงจงไม่ปล่อยวางนะ ขออำนาจละมุดละกรรมลำไยจงดลบันดาลให้นุชทั้งหลาย แบ่งอาหารอร่อยอร่อยมาให้ด้วยเถิด สาธุ
มึงก็คบแต่หมูส่วนๆบักเส้นดังฮะหมูดีๆมึงก็บอกคบนี่สแตกเข้าไปเราเบียร์สแตกเข้าไปสแตกเข้าไปให้สุขภาพมึงดีฮะกินซุมื้อซุเว้นการบ้านการเรือนมาเฮ็ด เลี้ยงลูกกูเลี้ยงกูเดียวกูเมื่อยกูหูบ่ ฮะ มึงเป็นไงกันเฮ็ดจังซั่นปัญญาหมูดีๆมึงก็บอกคบแต่หมูส่วนๆหมูซุมนี่มึงก็คบดีแท้ฮะ มึงเด้อ มึงบอกปัดนี้มึงยังบ่รู้
พังหมด เละหมด มันทำอะไรฮะ มันรู้ไหมว่ากี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยฮะ
ไม่รู้พ่อไม่มีนาฬิกา
มันตี 1แล้วนะตอนเนี้ยรู้ไหมฮะ พ่อนอนไม่ได้เลยเนี่ย มันทำอะไรเนี่ยฮะ
แมลงสาบไงพ่อเนี่ยมันเข้ามาในบ้านเราเนี่ยเสือจะจัดการมันเนี่ย
ไหน อยู่ไหน จริงหรือเปล่า
นี่ไงพ่อเนี่ยเสือจะเอาให้ดูเนี่ยถ้าไม่เชื่อเนี่ย เนี่ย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 เห็นไหมเนี่ย
ไหนยังไม่เห็นเอามาดิ ไหนอย่าบอกดิ
หลบไปก่อนเนี่ยมันไม่ออกมาเลยเนี่ยเสือจะจัดการมันเองเนี่ย นี่ไงพ่อเนี่ยเนี่ยเนี่ยพ่อเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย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 
อ๋อ นั่นไง อย่ากินนะ ถอยออกดิ ถอยออก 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 พ่อจะเอาทิ้ง
ทิ้งได้ไงพ่อเสียดายจะตายมาชิมหน่อยสักครั้งเนี่ยเกิดมายังไม่เคยลองเลยพ่อเนี่ยให้ชิมหน่อยสักครั้งหนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยน่ากินเลยเนี่ย
มันกินไม่ได้ มันมีเชื้อโรค แล้วมีพยาธิด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกมั้งพ่อครั้งเดียวเองเนี่ยนะให้ชิมหน่อยนะพ่อนะ
ยังอีก ยังอีก ยังพูดไม่รู้เรื่องอีก อย่าไปดิ
อุ้ยพ่อเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะกลับไหมเนี่ยฮะเนี่ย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  ฮะร่วงลงแล้วพ่อเห็นไหม ร่วงลงเนี่ยมันตะกี้เนี่ยอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ย เห็นไหมพ่อฮะหายไปไหนฮะ หายไปไหนเนี่ยไม่เห็นเลยเนี่ย ทำไมมันเร็วจังอ่ะ หาพ่อนะ ไปไหนแล้วเนี่ยโอ้อยู่ข้างบนน่ะ เอาตัวนี้ก็ได้วะ อ่ะข้อหามันไฟนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ฮะ
จะเอาให้ได้เลยเหรอ ฮะ เสือ ห้ามกินนะน่ะ ของเล่นเฉยๆนะ กินไม่ได้นะ เดี๋ยวติดคอตุยเลยนะ รู้ไหม
รู้แล้วนะพ่อ มันเคี้ยวเฉยๆแล้ว นี่แน่ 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 เป็นอะไรนักหนาเนี่ย ทำไมมันไม่ร่วงลงมาสักทีเนี่ย ฮะพ่อ ฮะ เอาให้หน่อยดิ
เอาเองสิ อยากได้ก็ต้องเอาเอง ใช้ความสามารถของตัวเองอะนะ
โอ้พ่อ มันอยู่สูงเกินไป ใครจะเอาได้ล่ะ ฮะ นี่ งับตัวนี้ก็ได้เว้ย เนี่ย ปีกมันเนี่ย อร่อย งับ งับ งับ
เฮ้ย มันกินไม่ได้นั่นน่ะ เอามานี่